บีน้ำทิพย์ค่ะ
โยทำดีที่สุดแล้ว ดีที่สุดแล้วที่คนคนหนึ่งจะทำให้ ทุกวันนี้ก็ไม่เคยโกรธบีหรืออะไรเลยคิดว่าบีเป็นน้อง และก็รักบีเสมอ แต่วันนี้ขอแค่ความยุติธรรม ให้กับโยบ้าง
และนี่คือความในใจของสาวโยยศวดีที่เปิดใจกับสื่อมวลชนทางน้ำตา กรณีทะเลาะกับเพื่อนซี้ที่คบกันมานานกว่า 7 ปีอย่างบีน้ำทิพย์จนอีกฝ่ายประกาศขอเป็นแค่เพื่อนร่วมโลก หลังทั้งคู่ผิดใจกันเรื่องธุรกิจ โดยโยยศวดีเชื่อว่าที่เพื่อนสาวประกาศตัดขาดความสัมพันธ์ เป็นเพราะคิดว่าตนโกงเงิน หลังธุรกิจอาหารเพื่อสุขภาพที่เคยทำร่วมกันปิดตัวลง โดยย้ำชัดว่าธุรกิจดังกล่าวตนเป็นคนลงทุน สาวบีเป็นเพียงแค่หุ้นลมคอยช่วยโปรโมทเท่านั้น แต่ตนก็แบ่งรายได้ให้ตลอด ยืนยันไม่ได้ยักยอกเงินบางส่วนมาเปิดธุรกิจใหม่ของตัวเอง ตามที่อีกฝ่ายเข้าใจ โดยหลังเกิดเรื่องตนก็พยายามอธิบาย แต่อีกฝ่ายไม่รับฟัง จนมองหน้ากันไม่ติดอยู่ในตอนนี้ค่ะ
จุดแตกหักมาตรงจุดที่พอเราบอกว่าเราจะปิดธุรกิจคราวนี้เนี่ยมันต้องมีเงินในการรองรับอะค่ะที่ไม่ใช่ว่าพอปิดธุรกิจแล้วเนี่ยทุกอย่างจะจบณเวลานั้นแผนล่วงหน้าใครที่เคยเปิดบริษัทจะรู้ว่าเราต้องมีเงินสำรองในการจ่ายลูกน้องในการที่จะพักงานคนอีก10ชีวิต ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มากและเป็นเรื่องที่โยกับทีมเนี่ยเราแพลนมาอย่างดีว่าเราจะทำอะไร แต่ในขณะเดียวกันที่เข้าใจคุณบีด้วยนะคะอีกมุมหนึ่งที่ว่าคุณบีไม่เคยมาทำงานเขาจะไม่รู้ว่า จะมองเห็นแต่รายได้แต่จะไม่รู้รายจ่ายของออฟฟิศเลยผลตอบรับที่ได้คือส่วนแบ่งในส่วนกำไรที่ได้เนี่ยคุณบีได้ไปเป็นจำนวนมาก เท่ากันกับที่โยได้นะคะไม่ได้น้อยกว่าหรืออะไรโดยที่ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยมันไม่จบจุดเดียวคือคุณบีไม่ยอมมาคุย